มันจะมีแบบความนุ่มความแบบเคลือบผิวอยู่ทำให้ผิวเราอะไม่แห้ง จับดูแล้วคือนุ่มมากใช้ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าผิวคล้ำเสียสะสมเนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลยนะทุกคนดูผิวดิ สวัสดีค่ะ ใครที่ผิวหมองคล้ำไม่สดใสแถมแห้งกร้านนะคะ วันนี้แพรจะมารีวิว ไวท์เทนนิ่งโลชั่นสำหรับผิวตัว คือแพรเนี่ยเป็นคนที่ชอบลองพวก ไวท์เทนนิ่งทั้งหน้าทั้งตัวมากๆเลยนะคะ แล้วไปลองตัวนี้มาแล้วชอบเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะ ชื่อว่า Ewajuly Skin Miracle Lavender Body Lotion เขาจะเหมาะกับคนที่ผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็คล้ำเสียสะสม แล้วก็แห้งกร้านซึ่งตอบโจทย์คนผิวแห้งแบบแพรมากๆ เพราะว่าแพรเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วพอทาพวก ไวท์เทนนิ่งอ่ะบางทีเนี่ยมันต้องไปทา moisture เพิ่มอีกตัวหนึ่งกลายเป็นว่าเราต้องมาทาแบบซ้ำกัน 2 ตัวเนาะมันก็ทำให้เหนอะผิวแล้วก็เสียเวลาด้วยก็คือใช้ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นโลชั่นแบบเนี้ยพอทาลงผิวแล้วมันจะชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะผิวด้วยนะ คือมันซึมไวมันจะมีแบบความนุ่มความแบบเคลือบผิวอยู่ทำให้ผิวเราอะไม่แห้ง จับดูแล้วคือนุ่มมากแบบทาตัวเดียวจบได้เลยอะถึงจะเป็นคนที่ผิวแห้งนะ ก็เลยหยิบใช้ตัวนี้บ่อยมาก ไปไปมามาก็คือหมดไปแล้วนะคะ1หลอด แล้วจุดเด่นของเขาก็คือหอมมากมันเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ แต่คือกลิ่นมันติดผิวเหมือนเวลาเราฉีดน้ำหอมหรือทาพวกโลชั่นน้ำหอมเลยอะดูผิวที่แบบว่าใช้หมดหลอดนะคะ มันจะสีผิวสม่ำเสมอกันขึ้นเห็นปะตอนแรกแพรจะมีแบบว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอกันตรงเนี้ย มันจะมีรอยแบบเห็นชัดเลยนะ แต่พอใช้ตัวเนี้ยหมดไปหลอดนึงอะเห็นไหมว่าสีมันสม่ำเสมอกันขึ้น แล้วมันก็ดูแบบมันผ่องขึ้นเยอะเลยนะ ตอนแรกตัวดำแต่ว่าหน้าขาวเพราะว่าใช้ ไวท์เทนนิ่ง หน้าเยอะ แต่พอมาใช้ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าผิวคล้ำเสียสะสมเนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลยนะ ทุกคนดูผิวดิ ซึ่งเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากผิวขาวไวๆนะ แพรแนะนำว่านอกจากใช้ตัวนี้แล้วอะแพรนะจะเลี่ยงแสงแดดแบบแทบจะ 100% เลยนะคะ คือหลบแดดให้ได้เยอะที่สุดเลยอะแพรจะซื้อร่มเล็กๆอะไปซื้อกันได้เลยนะใน Shopee อะไรเงี้ย มันจะเป็นเล็กแค่เนี้ยเราใส่ในกระเป๋า แล้วถ้าต้องโดนแดดแบบแม้แต่แค่นิดเดียวอะแพรก็จะเอามากางนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลำบากชีวิตอะไรมากใช่ปะแล้วพอทาพวกโลชั่น ไวท์เทนนิ่ง ควบคู่ไปด้วยอะคือมันจะขาวขึ้นไวมากๆ แล้วมันก็จะกู้ผิวคล้ำเสียได้ดี เห็นผลไวมากๆนะคะสำหรับคนที่ใจร้อน คือถ้าเราอะทาพวกโลชั่นพวกเนี้ยแล้วยังไปตากแดดอยู่อะมันก็จะถือว่าไม่นับนะทุกคน เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันทำร้ายผิวเราได้เยอะกว่า คือมันก็จะกู้กลับมาไม่ทัน ดังนั้นนะคะ เวลาทาเนี่ยก็ให้เน้นควบคู่ไปกับการเลี่ยงแสงแดดไปเลยให้ได้แบบเยอะที่สุด ถ้าไม่ได้ก็คือใส่เสื้อแขนยาวเอานะ เป็นเคล็ดลับที่ทำให้แพรเนี่ยผิวขาวไวขึ้นนะคะ แล้วก็ลองใช้โลชั่นตัวนี้ดูนะเนี่ยใช้จนหมดหลอดแล้วอะก็กำลังจะเริ่มหลอดที่2นะคะ เพราะว่าชอบตรงที่มันได้ทั้งความชุ่มชื้นความกระจ่างใสแล้วก็ หอมติดผิวเนี่ย ราคาเนี่ยหลอดละ 189 บาทเองทุกคนถูกมากๆ ซื้อ 2 หลอดนะคะ แบรนด์เขามีแถมสบู่กัญชงให้ด้วยนะ ที่เป็นทั้งสบู่แล้วก็สครับในตัวคือคุ้มอ่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ไปที่พิกัดนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ